ต่อจากอันเมื่อกี้นะแต่ว่าทำไมมีคนตายเยอะจังเอ้ยตายคนเดียวอ่ะ
อยากกินบุฟเฟ่ต์โรงแรมน่ะ
คนตายไปได้ไงอ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้ อะไรขึ้นบนหัว
โอ้
เอานี้ก็เอานี้
โห
โอเคเราก็เลือกเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะ
ลูกรู้ว่าพวกเราจะมาวันนี้ด้วยเหรอเนี่ยฮะ
สรุป เลือกหาของ
งั้นก็ต้องรู้เรื่องที่แน่สะสม
ดี ว้าวสตรอเบอรี่ยังไม่ตุยนะฮะ แต่ว่าเขาต้องมีวีเนี่ย
ไม่ทานอาหารไม่ลง
เก้าชั้นขึ้นไปผมจะได้หมา
ว้าวมีแต่ของหรูๆที่ปกติไม่ได้กินทั้งหมดนี่
อุ้ย สักเขารอ
เลยนะ มีปลาด้วย
เป็นพยานให้ผมด้วยว่าผมไม่ได้เก็บ
มีปูด้วยมีกุ้งอิเซะด้วยมีซูชิด้วยล่ะ
อำเทปเขาเลย โอ้โหสายตาไม่ดีเฉยเลย
มีราเมงด้วยล่ะใช่ใช่ใช่มีราเมงด้วย
โดนว่าเอา
เอ๊ะ
ล่อไม่ได้ตัวนี้ล่อไม่เป็น
เออน่าสนุกจังเลย
ว้าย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 เลยอะ
เฟ่ ที่กินของแพงๆหน่อยไม่ได้หรือไงลูก เออ ของแม่ครับจ้า
อย่าทำอย่างนี้สิพี่สาว
อร่อยจังเลยนะแม่เนาะ แล้วทำไมมากินบุฟเฟ่ต์หรูถึงได้กินแต่ราเมงอย่างเดียวล่ะ
อย่าให้คอสโม
ถึงจะอร่อยก็เถอะ เกี้ยงกินหมดแล้ว งั้นกินอันอื่นกันต่อดีกว่าแต่ก่อนหน้านั้นน่ะ ฟังให้ดีนะชินจังกินบุฟเฟ่ต์หรูแบบนี้ต้องปรึกษาท้องตัวเองคิดถึงประมาณที่กินไหวและกินของหรูๆเยอะๆนะลูกนะ
คอสโม คอสโม
ครับเพราะฉะนั้นเป้าหมายต่อไปก็คือ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ซูชิ
อุ้ย ไม่ใช่แหละ
โอ้ อ้าวกินกันเลย จะว่าไปนี่ก็ได้เวลากินข้าวของพ่อแล้วอะเนาะป่านนี้คงจะกินข้าวกลางวันด้วยเหรียญเดียวอย่างอร่อยอร่อยอ๋อ
เปาก็ได้ สเปามาเอา
ช่วยไม่ได้นี่นาพ่อทำงานก็เลยมาไม่ได้
เปา เออสเปาไป อุ้ย
แต่ก็ทานแล้วนะ
เวน
ตอนนี้เลยเหรอเนี่ยชินจังแม่จะพาหิมะไปห้องน้ำกินไปก่อนเลยนะลูกนะ ครับ
ไม่โดนว้ายว้าย
ให้ตายสิ
ไหนโดนนะไหนโดน
เอ๊ะ ซูชิ โอ้อร่อยมากเลยเดี๋ยวสิชินจังหน้าซูชิหายไปไหนหมดละเนี่ยผมมาปรึกษากับท้องแล้วได้ความว่าเพื่อกินของหรูให้ได้เยอะๆเลยตั้งใจเหลือข้าวเอาไว้ให้แม่นะโอ้ยลูกเนี่ยนะ เอ๊ะเออเออคือ สภาพซูชิที่เหมือนถูกไดเอทแบบควบคุมน้ำตาล
ไม่รู้กี่อันแต่ที่รู้ชั้นที่เก้า
การกินของที่หิมะให้หมดเป็นมารยาทของการกินบุฟเฟ่ต์นะเข้าใจไหมซูชิก็เป็นมารยาทเหมือนกันนะ
อ้าวโผล่มาไงเว้ย อืม
จะไม่ได้กินนี้สิ
แล้วก็ต้องรีบเข้าลิฟต์
ขออภัยที่รอนะครับ
ช่วยสเปาได้ไหม
นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปทาง
คอสโม
Live Kitchen จะมีสเต็กเนื้อเซอร์ลอยเสิร์ฟด้วยนะครับ
นี่ไงล่ะ
มองไม่เห็นเลยเออ
ไปกันได้แล้ว แล้วโทพี่มาเอาอีกแล้วเหรอ ทำไมลูกถึงไว้เศษทีเดียวล่ะเนี่ยที่จังต่อแถวไปนะ ครับ โอ้
โอ้ต้องเป็นสายล่ออีกแล้วอ่ะ
ตายจริงหนูก็มาตักสลัดด้วยเหรอจ๊ะ ครับเพราะผักกาด
ทำไมทำอย่างเงี้ย
มากเลยครับ
ไม่น่าหยิบสายล่อมาเลย
กินผักได้ด้วย เยอะขนาดนั้นเหรอ
อุ๊ยอันนี้ห้องใหม่ เออใช่ห้องใหม่
ไฮพ่อหนู
อย่าหยิบโคคาโคล่าขวดใหญ่ไปเจ
ฮะ เป็นออมเล็ตที่ delicious มากเลยล่ะ
เสียงหมา
เออ
อุ๊ย
นี่ผมอยากกิน
อย่าเห็นนะ
ดาวอ่ะ
What
ไม่ได้แฮะ
ไข่ดาวเหรอครับ
มันต้องเอิมสติปัญญาควบคุมแฮะ
รอเดียวนะครับ
วิธีทำขอเป็น
เออคอสโม
มาจ้องตากันเถอะ sunny side up นะ
เอ๊ะคอสโมของ
นะครับ
เออเออคุณซันนี่ชายอัพสินะครับ
เอ๊ะ
ปรุงรสเป็นเกลือกับพริกไทยแดงไหมครับ
ไม่รู้ว่าชั้นนี้ตัวอะไร
No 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 ต้องเป็นซีอิ๊วสิ
ซีซีซีอิ๊วเหรอครับ เออ
โอ้
มาม่า
ต้องเกินตาจริงๆเลยนะเนี่ย
อืม จริงด้วย
มาม่าละมาไหม
โอ้จริงด้วยสิ จริงด้วยสิ
มาม่า
จริงด้วย จริงด้วยจริงด้วยสิ
มาม่า
ผมอยากกินยากิโซบะอร่อยๆขึ้นมาเลย
มาม่าละมาไหม มาม่า
งั้นเอาไข่
มาม่า ฮะ
โรยรสยากิโซบะไหมครับ
ขนาดรอยังโดน
โอ้
โดนกันเลยเหรอ
ผมไปเอามาก่อนนะ
อย่างนี้ก็ไม่ใช่สายล่อแล้วสิตู
ไหนๆก็ผัดผักนี่ไปด้วยเลยได้ไหมครับ
สายกินแล้ว
เป็นหน้าที่ของผมเองครับ
โอ้
จากสายกินสายเก็บ
โอโคโนมิยากิขึ้นมาแล้ว
ตอนนี้กลายเป็นสาย
รู้จักครับ เอาวัตถุดิบสามอย่างนี้มารวม
ล่อ